สวัสดีตอนเช้าค่ะ พี่ๆน้องๆมื้อนี้กะสิพาพี่ๆน้องๆไปสับหน่อไม้มาเสริมนะคะ พี่น้อง มันมีหน่อยาวเติบแล้วต้องสับนะคะ หลานก็มาสับอยู่เรื่อยอยู่ค่ะ แต่ว่ามันกินบ่ทันหรอกค่ะ เดี๋ยวสิมาสับมีสี่ห้าหน่อค่ะ พี่น้องไปสับนำกันนะคะ หน่อไม้นี่ก็อยู่ข้างคอกหมูละค่ะ ให้หลาน หลานมาสับเขาก็สับตั้งแต่หน่ออัน อันนี้ไปมันก็แตกนี่อันนี้คือเป็นงอๆอันนี้บ่แม่นพญานาคติพี่น้อง พุ่นเว้อพุ่น กอเดียวเด้อค่ะ เป็นหน่อไม้ อีหยังล่ะ พูน เดี๋ยวสับนำกันจ้ะ อันนี้สิเอาออกซื่อๆค่ะ มันงอ นี่อันนี้มันงอ บ่แม่นพญานาคติน้อบัดนี้ คือเขาอั่น เจอแมลงกัดนะคะ เขาก็เลย ไอ้พิการ <laughs> นะ อันนี้เขาก็สิเอาตัวนี้ หน่อไม้นะคะ พี่น้อง ถ้าเราตัดจำเท่าใดแฮ่งดี เขาจั่งสิบ่ขึ้นโพน แต่ว่า แมวสิตัดได้บ่ ถืกยอดจ้อยบ่เป็นหยังค่ะ พวนแล้วพวนแล้วพวนแล้ว ว้า ใส่กระตาเราลงไป เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาในในนี่ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาในในนี่ก่อน เออ ปาดซ้ายปาดขวา ปาน งัดโกะ เออ อ่อนๆค่ะ ใส่กระตา ปึ๊บมันนี้ให้แตกคักค่ะพี่น้อง หมุนเอา มาทำความ ทำทำความสะอาดหม้องนี้อยู่ค่ะ นี่ก็เอาเลยค่ะ โอ้ย หักโกะค่ะ โอ้ ใส่ตะกร้า หมุนเอาค่ะพี่น้อง แม่นอนนี่คือหน่อยแท้เอาคือเก่า ให้เขาได้แตกขึ้นใหม่ หัก โกะค่ะ วันนี้แมวเหมียวสิ อันเสริมหน่อไม้นะคะกินกับป่นนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางในค่ะ ว้ายเต่า หมากับกำลังติดสัดค่ะพี่น้อง ผู้บ่าวก็มาวนมาวน อันนี้หน่อบักใหญ่ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ชึบ ชึบ โกะลงไป โอ้ยส่ำนี้ก็กินบ่เบิดเนาะ อันนี้สิเอาไว้ก่อนให้ได้อีกมื้อสองมื้อจั่งมาเอาคุณ โอ้ยสักหลากค่ะกอน้อยๆนะคะนี่ เป็นหน่อไม้สองปี สองปีกว่าค่ะ ตาเราฟันกิ่งออกเรื่อยๆนะคะ มันก็เลยแตกหน่อ ให้ได้กินตลอดค่ะพี่น้องนานี่ คุณหน่อน้อยๆตุ๊ปุติปิก็หลายพี่น้อง คุณเหลือแต่พันหอบเฟียงใส่ บ่ต้องหนาเด้อค่ะ มันจั่งอ่อน เพราะว่าหน่อไม้เราอ่อนอยู่แล้ว ต้มแป๊บหนึ่งก็ คือ มันสิอ่อนเร็วนะ มัน สิสุกเร็ว โอ้ ฝานใหญ่ๆเลย ถ้าสมมุติว่าเราเฮ็ดจั่งซี้แล้ว เราอยากแกงหน่อไม้เราก็ ซอยให้บางบางแกงได้เลยค่ะ นี่เราก็ เหลาออกนะคะ ก็เหลาออก แต่ก็ยังอ่อนอยู่นะ ถือว่ายังอ่อน ปาดออก เราอยากได้สั้นอยากได้ยาวก็ว่าไป เปิดผอบพบนางโมราพุ่นแล้ว กินได้แล้วพี่น้องเทเลยบัดนี้